ใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อกางเกงยีนนะครับ อยากให้ลองฟังคลิปนี้กับ 3 ทริคที่จะช่วยให้คุณเลือกซื้อและใส่ยีนได้ดีขึ้น ข้อแรกเลยนะครับ คิดอีกทีก่อนจะซื้อยีนผ้าดิบ ถึงยีนมันจะเท่ก็จริง แต่กะขนาดยากมากถ้าเราไม่เชี่ยวชาญนะครับ แถมผ้าดิบแต่ละแบบของยีนแต่ละยี่ห้ออาจจะยืดหดได้ไม่เท่ากันอีกด้วย แนะนำให้ซื้อแบบ one wash จะดีกว่า เพราะว่ากะขนาดได้ง่ายกว่า ไม่เสี่ยงซื้อมาแล้วเสียของครับ ข้อที่ 2 คืออย่าเพิ่งรีบตัดขากางเกงนะครับ ความยาวขากางเกงของยีนทุกตัวเนี่ยสามารถยืดหดได้ในช่วงแรก จะมากบ้างน้อยบ้างก็ตามการใช้งานนะครับ ใส่สักพักให้ผ้านิ่งก่อนแล้วค่อยเอาไปตัดขา จะได้มั่นใจว่าตัดออกมาแล้วไม่พลาด ไม่งั้นตัดมาแล้วขามันสั้นเกินไปมันเสียดายแทนครับ ข้อที่ 3 คือซักกางเกงยีนกันเถอะครับ ข้อนี้อาจทำให้คลิปโดนถล่มจากสายปั้นเฟดยีนได้ แต่อยากบอกว่าอย่าไปกลัวการซักยีนนักเลยครับ การซักเนี่ยทำให้ยีนสะอาด ยีนใส่สบายขึ้น ผ้านุ่มขึ้น และใยผ้าเนี่ยก็ไม่เปื่อยง่ายด้วยนะครับ ซักด้วยน้ำเย็นกลับด้านแล้วก็ตากแดดอ่อนๆ ให้ยีนมันแก่แบบชิลๆไปพร้อมกับเราเรื่อยๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ 3 ข้อนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณซื้อและใส่ยีนได้ดีขึ้นกว่าเดิม กดไลค์ กดแชร์ แล้วบอกเราหน่อยนะครับว่าคุณเห็นด้วยกับเราหรือไม่